เรามาติดตามรับชม 8 โมงเช้าข่าว NBT กันต่อในช่วงสนทนาพิเศษในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้านี้ก็เป็นสัปดาห์ที่น้องๆหนูๆหลายๆคนกำลังรอคอยกันอยู่นะครับนับมาจากวันเด็กแห่งชาติแล้วก็มีสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินี่แหละครับที่น้องๆจะได้เข้าร่วมกิจกรรมรวมไปถึงคุณผู้ชมที่มีความสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์นั้นจะได้เข้าร่วมกิจกรรมครับซึ่งปีนี้ทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับก็ได้กำหนดจัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ขึ้นในวันที่ 18 และก็ 19 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับรายละเอียดของการจัดกิจกรรมในปีนี้จะมีอะไรให้เราได้เข้าร่วมบ้างนะครับและก็จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจาก ผู้ร่วมรายการ 2 ท่านนะครับมาให้รายละเอียดกับเราในวันนี้นะครับท่านแรกท่านรองศาสตราจารย์ดร.อุทิศ อินทร์ประสิทธิ์นะครับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ครับ ท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการนะครับดร.อุดม ทิพราชครับ สวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับผมสวัสดีครับ ก่อนอื่นผมจะต้องให้เล่าให้ผมและคุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนนิดนึงนะครับถึงเรื่องของการจัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีของเรานี่จัดกันมายังไงแบบไหนรูปแบบยังไงบ้างครับผมอาจารย์ครับ
ครับ ก็เป็นประจำทุกปี
ครับ
นะครับถ้าบอกว่าจะครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่อยากจำแล้วเพราะว่าตั้งแต่เป็นคณะวิทยาศาสตร์มา 20 กว่าปีของม.อุบลแล้วก็มันก็กลายเป็นเหมือน
ครับ
งานประจำไปละนะทุกปีนะเป็นหน้าที่ที่คณะวิทยาศาสตร์จะต้องทั่วประเทศนะจริงๆแล้วคือคณะวิทยาศาสตร์ทั่วประเทศพร้อมใจกันจัดนะเนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะวิทยาศาสตร์แห่งชาติซึ่งเริ่ม
ครับ ครับ ครับผม
วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี
ครับ
ครับงั้นก็เราก็ ง่ายๆนะก็ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับผม
นะได้รับเป็นสมัญญานามว่าเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย
ครับ
นะ รัฐบาลก็เลยมาตกลงกันนะเป็นวันที่ 18 สิงหาคม ใช่ไหมฮะงั้นเราก็จัดงานนี้ก็คือหนึ่งก็คือเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ครับ ส่วนสำหรับพวกเราก็คือเราก็ต้องการให้เยาวชนนี่แหละนะเรามาเป็นการกระตุ้นนะ
ครับ
แล้วก็มาส่งเสริมมาทำกันทุกอย่างนะเพื่อจะให้เห็นความสำคัญ นะของวิทยาศาสตร์นะและเทคโนโลยีในการที่จะมาพัฒนาประเทศเรา
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หลักๆนะที่เราจัดมาครับทุกปีครับ
ครับผม ครับผมปีนี้กำหนดจัดงานขึ้น2วันใช่ไหมครับอาจารย์ครับผม
ครับ
ครับใน2วันนั้นจะมีอะไรบ้างครับกิจกรรมครับผม
ก็ <coughs> มีกิจกรรมที่หลากหลายมากนะครับ
ครับ
<coughs> ได้แก่
ผมอาจจะข้ามหัวข้อไปนิดนึงครับอาจารย์
<coughs> ครับ
ถามเรื่องของธีมงานในการจัดงานในครั้งนี้ก่อนครับหัวข้อหลักที่เราใช้ในการจัดงานครับก่อนที่ไปกิจกรรมครับ
ครับ ทีมงานของเราก็คือว่า <coughs> จุดประกายความคิด ด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสู่วิถีชีวิตดิจิตอลนะครับ
โอ้โห
ครับ
เข้ากับยุคสมัยเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับเน้นที่ IT นะครับ
ครับผม
ครับ
ครับกิจกรรมมีอะไรบ้างครับผมใน 2วันที่จัด็ขึ้น
ก มีกิจกรรมของส่วนกลางก็คือกิจกรรมการแข่งขัน มีตั้งแต่ตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์
ครับ
ทุกระดับนะครับระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
ครับ
การแข่งขันทักษะ ทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับ
ทุกระดับเช่นกันนะครับการวาดภาพวิทยาศาสตร์ นะครับการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ แล้วก็อื่นๆ
ครับ
นะครับส่วน กิจกรรมของภาควิชาก็จะมีนิทรรศการวิชาการ
ครับ
นะครับที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ตัวอย่างเช่นภาคคณิตศาสตร์สถิติและคอมพิวเตอร์
ครับ
ก็จะเน้นการจัด ไปที่เทคโนโลยีสารสนเทศคอมพิวเตอร์
ครับ
การสื่อสารนะครับการ์ตูนแอนิเมชัน
โอ้โห
การแข่งขันการเขียนโปรแกรม
ครับ
คอมพิวเตอร์นะครับ
อืม
ส่วนภาควิชา ชีววิทยาก็จะมีโครงงาน
ครับ
เช่น จุลินทรีย์
ครับ
เพื่อชีวิตนะครับ การกลั่นเอทานอลเพื่อพลังงานทดแทนและก็พลังงานสะอาด
ครับ
การทำไวน์นะครับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับ
นะครับ การ ปรับปรุงพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะครับแล้วก็จะมีเกี่ยวข้องกับพืชสมุนไพร
ครับ
พืชในท้องถิ่นที่เป็นประโยชน์ ภาควิชาเคมีก็จะมีกิจกรรม ทางด้าน <coughs> เคมีในชีวิตประจำวันเช่น
ครับ
เคมีในห้องครัว
อ๋อ
นะครับพลังงานแสงอาทิตย์
ครับ
นะครับการอนุรักษ์พลังงาน นิติวิทยาศาสตร์
โอ้โห
แล้วก็มี ที่เกี่ยวข้องกับเคมีทั้งหลายนะครับ
ครับ
ส่วน แล้วก็จะนอกจากนั้นยังมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับยางและก็โพลิเมอร์
อ่าครับ
นะครับเช่นยางสังเคราะห์
ครับ
การผลิตยางที่ใช้ประโยชน์ได้
ครับ
ภาควิชาฟิสิกส์ก็จะมีนิทรรศการภาควิชา ได้แก่นิทรรศการทางด้านพลังงาน สื่อการเรียนรู้การเรียนการสอนทางด้านวิชาฟิสิกส์นะครับ
ครับ
ฟิสิกส์ในชีวิตประจำวันหุ่นยนต์
ครับ
นะครับสมองกล ที่เกี่ยวข้องกับ สังคมที่เกี่ยวข้องกับดิจิตอลไอที
ครับ
ระบบควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ นะครับแล้วก็อื่นๆอีก
ครับผม
ครับประมาณนี้ครับ
ฟังดูกิจกรรมแล้วนี่น่าไปนะครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับกิจกรรมนี้จัดขึ้นตรงส่วนไหนยังไงของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับสถานที่เตรียมรองรับ
ครับ
น้องๆที่จะไปศึกษาดูงานที่จะไปเที่ยวงานยังไงบ้างครับผมอาจารย์
อันนี้เขาเรียกว่า ถ้าเราพูดกันบอกแล้วว่าจัดมาทุกปีเพราะฉะนั้นก็มีขาประจำเนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
<laughs> คือโรงเรียนทุกโรงเรียนก็เหมือนกับรู้อยู่แล้วว่าวันนี้จะต้องมา
เป็นธรรมเนียมเลย
เราก็แค่ส่งเอกสารส่งอะไรไปเหมือนไปเตือนแค่นั้นเองนะ
ครับผม
นั้นสถานที่สำคัญก็คือจัดที่คณะวิทยาศาสตร์นะคือเป็นอาคารวิจัยวิทยาศาสตร์อาคารหลักนะครับแต่จริงๆแล้วก็คือกิจกรรมที่พูดเมื่อกี้นี้ก็กระจายจัดทั้ง
ครับ
4 อาคารนะคือมีทั้งอาคารของฟิสิกส์
ครับ
ของเคมีแล้วก็ของทางชีวะ
ครับ
รวมทั้งหมด 4 อาคารด้วยกันนะ ก็ไปที่นั่นก็คือไปวิทยาศาสตร์ก็เจองานนะ
ครับผม
ทั้งหมดเลยนะ ก็คิดว่าทุกปีก็ 20,000 กว่าคนนะ
โอ้โฮ
ก็ประมาณ2 วันครับ
2 วันนี้นะครับผม
วันแรกจะเยอะหน่อยนะ
ครับผม
วันที่2ก็จะเบาลงนะ คือจะมีทั้งพวกที่เขาเรียกว่ามาแข่งนะก็คือโรงเรียนต่างๆก็ต้องจัดรถจัดอะไรสำหรับพานักเรียนมาก็ต้องมาตามกำหนดเวลา
ครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆนี่ก็ต้องขนมานะฮะ
ส่วนครับ ก็มาแข่งขันบางคนก็ไม่เตรียมอะเตรียมหัวนะ
อ๋อ
มาแข่งเรื่องตอบคำถามอะไรกันใช่ไหมแต่พวกที่มาแข่งโครงงานมาแข่งพวกแข่งขันพวกที่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือก็ต้องเตรียมมาใช่ไหม
ครับผม อ๋อ ครับ
ส่วนพวกที่ไม่แข่งก็คือพวกที่สนใจมาชมก็เป็นนักเรียนทั่วไปรวมทั้งประชาชนทั่วไปนะนี่ก็จะมีทั้ง2วันครับครับ
ครับ นักศึกษาในมหาวิทยาลัยเองนี่จะได้อะไรจากการจัดงานในครั้งนี้แล้วก็น้องๆที่บอกว่าขนโครงงานขนอะไรไปประกวดต่างๆเนี่ยเขาจะได้อะไรจากการจัดงานในครั้งนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ คือถ้าบอกได้อะไรนี้ก็มันรอบตัวสำหรับพวกนักศึกษานะฮะตอนนี้นักศึกษาเรียกว่ามาตั้งแต่เพิ่งเปิดเทอมนะทีนี้นักศึกษาปีหนึ่งก็เพิ่งตั้งแต่วันที่1เองพอเลื่อนการเปิดเทอมก็เลยค่อนข้างมาทับซ้อนกันหน่อยยังเพิ่งจะเริ่มเรียนสัปดาห์ที่2นะ
ครับผม ครับผม ครับ
ก็แต่พวกนักศึกษาที่ เป็นนักศึกษาเก่าปี2 3 4ก็ต้องช่วยกัน คือที่พูดมาทั้งหมดก็คือต้องเตรียมนะเพื่อจะมาโชว์ในงานนี้จัดนิทรรศการรวมทั้ง ผลงานต่างๆของนักศึกษานะที่ถ้าเป็นนักศึกษาปี3ปี4นี่ก็ต้องคิดเขาเรียกว่าเป็นโปรเจกต์อะไรต่างๆของตัวเองใช่ไหมก็ต้องเอามาแสดงด้วยใช่ไหม
ครับ อ๋อ
แล้วก็มาช่วยในการที่จะให้น้องๆนี่แหละมาทำงานก็ต้องทำงานร่วมกัน
ครับ
สิ่งที่ได้นอกจากจะเรื่องของวิชาการความรู้แล้วก็คือสิ่งที่ตัวเองจะต้อง ทำงานร่วมกัน
ครับ
นะเป็นทีมนะรู้จักวางแผนรู้จักอะไรซึ่งพร้อมที่จะต้องออกไปสู่สังคมภายนอกนะนี่ก็เป็นสิ่งที่นักศึกษาปัจจุบันได้รับนะครับนอกจากที่จะต้องเอาผลงานมาโชว์แล้วนะครับนี่
ครับพอมีการจัดงานวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้นมาในแต่ละปีนะครับคุณผู้ชมก็จะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องของตลาดแรงงานความสนใจของเยาวชนต่างๆนักเรียนนักศึกษาต่างๆที่สนใจในเรื่องของสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ครับตอนนี้มีแนวโน้มยังไงบ้างครับท่านรองคณบดีครับ ท่านรองอธิการครับ
ครับ ตอนนี้ ที่จริงแล้วรัฐบาลต้องการคนเรียนหนังสือนะครับโดยเฉพาะเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์เพื่อให้เขามีทักษะมีความรู้ความสามารถ
ครับ
พร้อมที่จะไปทำงาน
ครับ
ยังเป็นสาขาที่ขาดแคลนเพราะว่า
อ๋อ
คนส่วนใหญ่คิดว่ายาก
ครับ
จริงๆแล้วไม่ได้ยากนะครับแล้วก็รัฐก็ส่งเสริม
ครับ
เราก็อยากให้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมากๆเพื่อพัฒนาประเทศ
ครับ
เพราะว่าเด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจ เขาต้องไปเลือกสิ่งที่ง่าย
ครับ
จริงๆแล้ววิทยาศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะจัดให้เห็นนะครับให้เขาไปดูเปิดห้องให้ดูว่า
ครับ
สิ่งที่ร่ำเรียนมา จริงๆแล้วคืออะไร สามารถซักถามรุ่นพี่ซักถามนักศึกษาทุกระดับของเราได้
อ๋อ ครับ
นะครับ
ครับท่านรองคณบดีครับแล้วเส้นทางต่างๆที่น้องๆถ้าเขาสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่จะอยากจะเข้าไปศึกษาต่อเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจะต้อง มีคุณสมบัติมีอะไรยังไงบ้างครับผม
ครับเส้นทางมีทั้งโควต้านะครับ
ครับ
ซึ่งกำลังเปิดรับสมัครไปจนถึงเดือนกันยา
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็มีทั้งโควต้าพิเศษผู้มีความสามารถ มีหลายรอบนะครับสุดท้ายก็จะเป็นแอดมิชชั่นกลาง
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ถ้าน้องๆสนใจ
ครับ
ก็สามารถเลือกเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับมีทั้งวิทยาศาสตร์บริสุทธิ์เคมีชีวฟิสิกส์คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ประยุกต์ทางด้านจุลชีววิทยา
ครับ
โพลิเมอร์และการ โพลิเมอร์แล้วก็ rubber นะครับคือเทคโนโลยีการยางนะครับและเทคโนโลยีโพลิเมอร์ฟิสิกส์อุตสาหกรรม
ครับ
ชีวอนามัยความปลอดภัยสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมนะครับวิทยาการคอมพิวเตอร์
โอ้โฮ ครับ
นะครับมีหลากหลายมาก
ครับ
นะครับถ้าสนใจก็จบม.6 ถ้าเกรดเฉลี่ย 2.5 ขึ้นไปนะครับก็
อ๋อ
สามารถ ได้โควต้า
ครับ
นะครับ
จำเป็นต้องเรียนสายวิทย์คณิตมาไหมครับหรือศิลปภาษาได้ไหมครับอาจารย์ครับ
จำเป็นต้องเรียนสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์มานะครับ
ครับผม
เพื่อที่จะเข้าเรียนในคณะวิทยาศาสตร์
ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้มีพูดถึงเรื่องของสาขาเทคโนโลยีการยางนะครับผมเห็นมีมาร่วมรายการเป็นน้องๆที่มีผลงานในระดับประเทศเลยนะครับผมผลงานเด่นๆของทางคณะวิทยาศาสตร์ของเรานี่มีอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ คือทางด้านการยางนี่ก็คือน้องๆเขาก็ เรียกว่าพยายามเนี่ยที่จะ ผลงานมาให้เกิดประโยชน์นะกับชุมชนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นก็เลย ได้เข้าประกวดแข่งขันระดับประเทศนะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากธนาคารไทยพาณิชย์นะ
ครับ
CB ก็หลายปีละทีนี้ถ้าย้อนหลังปีนี้กับปีที่แล้วเราก็ได้รับรางวัลนะก็รางวัลระดับ เรียกว่าอันดับ ชิงระดับเลิศชนะเลิศระดับ2ใช่ไหมอันดับ 2ใน5
ครับ
อ๋อ
คือ
ระดับประเทศ
จากทั้งประเทศเนี่ยนะจะเหลืออยู่5รางวัล
โอ้โฮ
นะเมื่อปีที่แล้วรู้สึกจะ2เนาะ
ครับ
แล้วปีนี้ก็ได้อีกนะรู้สึกจะเป็นอันดับ3หรือ4เนี่ยแหละก็ยังติด1ใน5อยู่ของประเทศ
ครับ ครับ
ซึ่งที่ผลงานที่เด่นก็คือเรื่องที่เอายางเนี่ยเอาน้ำยางเนี่ยมาปรับแล้วก็เอาไปปูพื้น
ครับ
สระสำหรับไปเลี้ยงปลา
อ๋อ
ซึ่งตรงนี้พอเสร็จแล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้จริง ก็กำลังต่อยอดกันอยู่
ครับ
ส่วนปีที่แล้วนี่ก็ทำเรื่อง
หมอนขิด
เอายางเนี่ยไปทำเป็นแทนนุ่นนะ
อ๋อ
แทน
ครับผม
ทำไปบรรจุทำหมอนขิดของทางด้านยโสธรนะซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ผลิตเรื่องหมอนขิดนะซึ่งก็เป็นประโยชน์มากนะ
นุ่น
ครับ
เพราะว่าจะช่วยทั้งเรื่องที่ว่านุ่นหายาก
ครับ
นุ่นใช้แล้วมันอาจจะไม่ค่อยคืนรูปนะแต่ยางนี่มันอาจจะ
เปียกน้ำ
ครับ
คืนรูปได้เร็วสามารถที่จะ ปรับเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรได้หลายอย่างก็นี่ก็เป็นผลงานที่ก็ทำอยู่
โอ้โฮน่าสนใจมีมาโชว์ในงานไหมครับอาจารย์ครับผม
ครับครับ ครับ ครับ
มี
น่าจะมีนะ
มีครับ
<laughs> ของงานหลักครับ
ต้องมีมาโชว์ให้น้องๆได้เห็น
ครับครับ
ครับ
ภายในงานนะครับผม
จะแสดงให้ดู
อยากจะเสริมนิดหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดจะเห็นว่า
ครับผมครับ
เราทำหน้าที่ เป็นคณะวิทยาศาสตร์ในภูมิภาคเนี่ยสิ่งที่เราต้องช่วยเหลืออย่างที่พูดเนี่ยนอกจากชุมชนนอกจากอะไรแล้วที่ประจำกันก็คือโรงเรียนนะโรงเรียนกับนักเรียนเนี่ยเราจะมีโครงการร่วมเยอะมาก
ครับ
ใช่ไหมเป็นพี่เลี้ยงเกือบจะทางด้านวิทยาศาสตร์นะ
ครับ
ไม่ว่าจะตอนนี้เขายุคสเต็ม ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเขากำลังจะเปิดเขาเรียกว่า Thailand Festival STEM Festival
โอ้โฮ
2016 ซึ่งเขาเรียกว่าศูนย์สเต็มภาคเนี่ยเป็นที่อีสานภาคเนี่ยอยู่ที่เบญจมะ
ครับ
แต่คณะวิทยาศาสตร์ของม.อุบลก็เป็นพี่เลี้ยง
อ๋อ ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวว่าถ้าทันก็จะไปร่วมงานพิธีเปิดอยู่ใช่ไหม
อ๋อ
แล้วก็เรื่องของโรงเรียนจุฬาภรณ์นะจุฬาภรณราชวิทยาลัยของเราก็ที่มุกดาหารอันนี้ก็เป็นทางด้านวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
มาคณะวิทยาศาสตร์ก็เป็นพี่เลี้ยงอีก นะแล้วก็ยังมีโครงการอีกเยอะแยะเลยที่เป็นทางตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนตชด
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพาะพันธุ์ปัญญา
อืม
ครับ
เรื่องบ้านวิทยาศาสตร์น้อยนักวิทยาศาสตร์น้อยใช่ไหมพวกเนี้ยเราต้องไปช่วยเหลือเป็นตลอดใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นโอกาสดังนั้นที่บอกว่าอยากเข้ามาสายนี้เส้นทางเยอะมากตอนนี้ยังมีโครงการที่เราร่วมกับกระทรวงวิทยาศาสตร์อีกอันหนึ่ง
โอ้โฮ ครับ ครับ ครับ
ก็เรียกว่ารับนักเรียนม.4 ม.5 ม.6 มาเป็นเรียนห้องเรียนวิทยาศาสตร์
อ๋อ
ก็เรียกโครงการวมวซึ่งถ้าพูดคำนี้ถ้าคนอยู่ในวงการก็จะเข้าใจ
ครับผม ครับผม
นะได้ก็คือจริงๆแล้วต้นแบบคือโรงเรียนวิทยาศาสตร์ของมหิดลวิทยานุสรณ์
อ๋อ
ที่เป็นทั้งโรงเรียนแต่นี่เอามาเป็นห้องมาเปิดทั่วประเทศซึ่งมีอยู่ประมาณ16แห่ง
ครับ
ของเราคณะวิทยาศาสตร์ม.อุบลก็เป็นแห่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งร่วมกับโรงเรียนลือกำหารวรินทร์ชำราบตอนนี้รับม.4 กับม.5 ปีหน้าก็จะรวมเป็น3ชั้นเป็นม.6 จบแล้วก็สามารถที่เข้ามหาวิทยาลัย
โอ้โฮ
นะทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับก็ถ้าใครสนใจในนี้ก็เรียนได้จนถึงปริญญาเอก
ปูพื้นฐานอนาคตไว้ให้เลย อื
ครับ
มโอ้โฮ
อันนี้ก็เป็นเส้นทาง
สุดยอดจริงๆอ้าวเหลือเวลาท้ายรายการอีกสักนิดหน่อยเดี๋ยวกลับมาที่เรื่องของการจัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติกันต่อนะครับผมของทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านนะครับท่านคณบดีและก็ท่านรองคณบดีเนี่ยได้ฝากเชิญชวนครับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจทางด้านของวิทยาศาสตร์ให้ไปเที่ยวชมงานอีกครั้งหนึ่งครับผมเชิญครับท่านรองก่อนครับ
ครับ <laughs> ครับครับ
ครับ ก็อยากให้น้องๆนะครับนักเรียนนิสิตนักศึกษาไปชมงานนะครับแล้วก็จะได้เห็นของจริงนะครับแทนที่จะได้อ่านหนังสือนอกจากนั้นแล้วยังสามารถที่จะ ทดลองปฏิบัติด้วยตนเองสามารถซักถาม กับอาจารย์ของเรากับนักศึกษาของเรานะครับแล้วก็ อาจจะ ได้ทดลองทำเองนะครับแล้วก็มีกิจกรรม มากมาย นะครับสัมผัสได้แตะต้องได้ นะครับทดลองได้ เป็นความรู้แล้วก็เป็นประสบการณ์นะครับที่น่าสนใจมากนะครับปกติแล้ว จะมีการจัดการเรียนการสอนแต่เราเอามาโชว์เรามาแสดงเรามาให้เห็นครับ
ครับผม
ครับ
น่าสนใจนะครับเชิญครับท่านคณบดีครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับ นักเรียนที่มาแข่งไม่ต้องเชิญแล้วเนาะมาอยู่แน่ๆอยู่แล้วนะซึ่งมาแข่งประเภทที่ต้องเป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีอยู่ 3-4 ประเภท คือแข่งอันนี้แล้วก็ชนะเราต้องไปต่อในระดับประเทศนะแล้วก็แข่งเพื่อจะ หาประสบการณ์จริง แล้วก็ได้รางวัลก็อีกหลากหลาย ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครองนะถ้าหรือว่าครูก็ที่พามา
ครับ
ก็เชิญครับเพราะว่าจะได้มาเห็นสิ่งที่ผมเพิ่งพูดไปก็คือเส้นทางที่จะไปสู่ทางด้านอาชีพนะของวิทยาศาสตร์ว่ามีอะไรบ้าง จะได้มาดูว่ามันจริงไหมแล้วก็เขาไปถึงไหนกันแล้วนะครับอันนี้ครับก็อยากเชิญชวนครับ
ครับย้ำวันที่ครับผมครับ
ครับวันที่ 18 นะสิงหา2วันนะฮะ18 กับ 19พฤหัสกับศุกร์สิงหาคมนะครับจริงๆ18 สิงหาเป็นทุกปีนะต้องถือว่าไม่ 17 18 ก็ 18 19 จะอยู่เงี้ยทุกปี แต่ปีนี้คือ 18 กับ 19 สิงหาคมครับ
ครับสองวันนี้ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ
ครับครับ ครับคณะวิทยาศาสตร์ครับ
ครับที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเป็นกิจกรรมที่มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดรอุทิศอินประสิทธิ์คณบดีคณะวิทยาศาสตร์นะครับท่านรองคณบดีฝ่ายวิชาการดรอุดมทิพราชเป็นอย่างสูงนะครับที่ร่วมรายการวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ 18-19 สิงหาคมนี้นะครับที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกิจกรรมมีทั้งการแข่งขันการประกวดต่างๆนะครับรวมไปถึงเรื่องของสาระความรู้ต่างๆทางด้านของวิทยาศาสตร์ถ้าหากว่าเรายังจำกันได้สมัยที่เรียนในชั้นมัธยมนะครับคุณครูก็จะสอนเราว่าวิทยาศาสตร์คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรานะครับไปดูกันงานนี้นะครับอาจจะสร้างแรงบันดาลใจหรืออาจจะจุดประกายฝันให้กับน้องๆที่อยากจะเดินทางต่อในสายอาชีพทางด้านของวิทยาศาสตร์กันต่อซึ่งถือว่ายังขาดแคลนกันอยู่ในสาขานี้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับแนวคิดการจัดในปีนี้นะครับจุดประกายความคิดด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสู่วิถีชีวิตในยุคดิจิทัลนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการของเราในเช้าของวันนี้นะครับผมประเทศทาระพร้อมผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ